ที่ทำการปกครองอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่บนถนนทางหลวง 1095 ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปายมี 7 ตำบล 1 เทศบาล มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 63 หมู่บ้าน ประชากรทั้งสิ้น 38,150 คน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.โดยมีนายณพล พหุมันโต เป็นนายอำเภอปาย ที่ว่าการอำเภอปาย เป็นศูนย์รวมราชการต่างๆ ที่ประชาชนมาใช้บริการ ได้แก่ สำนักงานพัฒนาชุมชน สรรพากร ปศุสัตว์ สัสดี กระทรวงแรงงาน กองร้อยอาสา เกษตรอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านบริการประชาชน แบ่งงานได้ดังนี้ สำนักงานทะเบียนและบัตร งานบริหารปกครองและอำนวยความเป็นธรรม อนุญาตงานปกครอง กลุ่มงานความมั่นคง สำนักงานอำเภอ ฝ่ายเสมียนตรา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้บริการ มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ป้ายแสดงอุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ และห้องน้ำสำหรับคนพิการ ทำการปกครองอำเภอปาย
มีการจัดการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และจัดให้มีถังขยะแบบแยกประเภท มีการจัดทำกิจกรรมสร้างสรรค์ภายในหน่วยงาน มีการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังอาคาร หรือแผงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า การให้บริการ dopa Service ผ่านแอปพลิเคชัน บนมือถือและเว็บไซต์ โดยรวบรวมการให้บริการแบบออนไลน์ของกรมการปกครอง พร้อมทั้งมีระบบติดตาม และแจ้งเตือนสถานการณ์อนุมัติอนุญาตให้แก่ผู้ขอรับบริการด้วย พัฒนาการให้บริการประชาชนในรูปแบบใหม่ โดยให้ประชาชนผู้รับบริการจองคิวนัดหมายล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันไทย ID เพื่อลดความหนาแน่นของผู้เข้ารับบริการและลดเวลาการรอคิว การให้บริการแอปพลิเคชันไทย ID ผู้รับบริการสามารถใช้แอปพลิเคชันไทย ID แจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง เพื่อให้บริการประชาชนทางออนไลน์สำหรับให้คำปรึกษา ในการรับบริการเช่นเอกสารหลักฐานที่ใช้ประกอบการรับบริการ
และกำนันผู้ใหญ่บ้านคัดกรองเอกสารก่อนเข้ารับบริการ มีการจัดระบบคิวทำให้ประชาชนรู้ลำดับก่อนและหลัง ลดความผิดพลาดและให้บริการได้อย่างต่อเนื่องตามขั้นตอน ที่ทำการปกครองอำเภอปายได้มีการประเมินความพึงพอใจผ่านการสแกน QR Code และแบบกระดาษ ประชาชนผู้มาใช้บริการจำนวนประชาชนผู้มาใช้บริการจำนวน 10,815 ราย สำรวจกลุ่มตัวอย่าง 1,016 ราย ผลประเมินความพึงพอใจอยู่ที่ระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 90%
มีการให้บริการที่ครอบคลุมหลากหลาย ด้านความมั่นคง การจัดระเบียบสังคม การพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่ทำการปกครองอำเภอปาย ในการให้บริการมีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาองค์กรเพื่อเตรียมความพร้อมมุ่งสู่การยกระดับมาตรฐาน GECC เพื่อบริการให้พี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่